งานสวนยางพารา เราเริ่มกลางปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ในเดือนมิถุนายน ด้วยการจ้างแรงงานเข้าตัดหญ้า ฟันต้นไม้ให้เตียนเพื่อเตรียมการเปิดหน้ายางในต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เราดำเนินการดังต่อไปนี้ เราทำการตัดหญ้าและตัดตอไม้ตามร่องสวนยางจำนวนสามครั้ง ช่วงแรกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ช่วงที่สองเป็นช่วงเดือนเมษายน และช่วงที่สามเป็นเดือนพฤศจิกายน และได้ใส่ปุ๋ยเคมีสูตร สิบเอ็ด แปด ยี่สิบ จำนวน สามสิบ กระสอบ มีการซื้อจอกยางสองครั้ง จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า ใบ การดำเนินงานกรีดยาง ภายในสวนได้มอบหมายให้นายณรงค์ศักดิ์ถนอมวงศ์เป็นผู้กรีด ภายใต้เงื่อนไขในปีที่หนึ่งผู้กรีดยางจะได้รับส่วนแบ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการขายยางก้อน หรือที่เรียกว่าขี้ยาง ส่วนการดำเนินงาน การบำรุงรักษา เช่น การใส่ปุ๋ย การตัดหญ้าเป็นความรับผิดชอบของศูนย์ ขอสรุปผลผลิตน้ำยางดิบตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดังนี้ นับตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงเดือนธันวาคม ได้จำนวน สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลกรัม หักค่าจ้างแรงงาน แปดหมื่นห้าพันสองร้อยหก บาท คงเหลือ แปดหมื่นห้าพันสองร้อยหก บาท งานสวนปาล์มน้ำมัน ศูนย์ได้ให้การดูแลบำรุงรักษาต้นปาล์มกว่า หกร้อย ต้นดังนี้ การฉีดยาฆ่าหญ้าในช่วงเดือนมกราคม และตัดหญ้าฟันต้นไม้ในช่วงเดือนธันวาคม เราใส่ปุ๋ยอินทรีย์มูลสุกรจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ กระสอบในช่วงเดือนมีนาคม นอกนั้นมีการตัดแต่งทางปาล์มในช่วงเดือนกรกฎาคมใส่ปุ๋ยเคมีสูตร สิบเอ็ด แปด ยี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ โบรอนจำนวน สามสิบ กระสอบในช่วงเดือนตุลาคมและธันวาคม สรุปผลผลิตปาล์มน้ำมันตลอดทั้งปีนับตั้งแต่มกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดังนี้ ได้จำนวนผลผลิตทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม หักค่าแรงงาน สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาท คงเหลือสุทธิ สามแสนสี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด บาท